สวัสดีครับ ผมชื่อต้น เรื่องราวของผมมันเกิดมาจากที่ตัวผมเอง ที่ทำให้ผมต้องเสียคนที่ผมรักที่สุดไป
ดูดบุหรี่อีกแล้วเหรอ ก็บอกแล้วนี่ว่าไม่ค่อยสบายอ่ะ
คุณพันธุ์ใช่ไหมครับ คุณพันธุ์ครับคุณพันธุ์เป็นโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนะครับผมมันจะไปอุดกั้นการไหลเวียนของอากาศนะครับมันจะทำให้ หายใจไม่สะดวกนะครับคุณพันธุ์เป็นนานหรือยังครับ
เป็นมาได้สักพักแล้วค่ะ
เอ่ออาการของมันนะครับผมมันจะทำให้หายใจไม่สะดวกแล้วก็ไอเรื้อรังนะครับคุณพันธุ์ได้อยู่ใกล้กับคนสูบบุหรี่ไหมครับ
ก็นิดนึงค่ะ
เรื่องการรักษานะครับผมมันจะไม่หายขาดนะครับเพราะว่าคุณพันธุ์ต้องอยู่ห่างกับคนที่สูบบุหรี่ให้มากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะอาการแย่ลงนะครับ
เธอวันเนี้ยเขาไปหาหมอมา หมอบอกว่าเขาอ่ะเป็นปอดอุดตันเรื้อรัง ผลกระทบเกิดจากที่ตัวดูดบุหรี่ทุกวัน
อะไรวะ ไร้สาระวะ
นี่ดูดบุหรี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเธอ เป็นอะไร เธอ เฮ้ย ไม่นะ
เมื่อทั้งสองใช้คำว่ารักยังไม่ระวังสายไป ข้างในคำว่าลึกซึ้งไม่เหลือร่องรอยความรักแท้จริงต่อไป เธอการเฝ้ารอความรักของเราก็แค่ต้องการได้รักต่อคงไม่ใช่ความรักยังยืนที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ยามฟ้ามืดได้แสงส่องทางในยามฟ้าแสงสว่างส่องสดใสหมดทั้งใจมีไว้ให้เธอเท่านั้น แม้ทั้งโลกเธอกลายแหลกลงไปใจนี้ยังคงรอวันที่เราหวนกลับมาพบกัน เรากลับมารักกันยิ้มได้เหมือนกัน
สุดท้ายนี้ผมก็ได้เสียคนที่ผมรักและรักผมมากที่สุดไปตลอดกาล ซึ่งทำให้ผมได้เรียนรู้และเข้าใจในวันที่สายไป จากนั้นผมก็ไม่กล้ายุ่งเกี่ยวกับบุหรี่อีกเลย เพราะผมกลัวที่จะเสียคนที่ผมรักและใกล้ชิดผมไปอีก
รักเธอไม่หวังจะได้ครอบครอง รักไม่ต้องจับจองไม่ใช่เธออยู่